ศิลปินสาวเคลื่อนไหวแล้ว หลังขอแยกทางค่ายดังปิดฉาก สาม ปี ทำเอาแฟนๆใจหายและช็อกไม่น้อย หลังมีรายงานว่าศิลปินสาวสุดแซ่บ เจสซี่ ได้ตัดสินใจแยกทางกับ P-Nation แล้วเรียบร้อย ซึ่งเจสซี่คือศิลปินคนแรกที่เซ็นสัญญาเมื่อปี สองพันสิบเก้า และตัดสินใจไม่ไปต่อ ล่าสุดเจสซี่ได้ออกมาเคลียร์ผ่านอินสตาแกรม โดยยืนยันว่าเธอไม่ได้ทิ้ง P-Nation ด้วยเงื่อนไขที่ไม่ดี โดยเน้นว่าเธอยังรักต้นสังกัดตลอดชีวิต โดยเจสซี่ระบุว่าฉันเข้าใจว่าผู้คนสามารถตั้งสมมุติฐานได้ในขณะที่โดยอ้างอิงจากสถานการณ์ปัจจุบันของฉัน แต่ความจริงจะเปิดเผยในเวลาไม่นาน ขอแสดงความนับถือโปรดให้เวลาฉันรวบรวมความคิดและหายใจสักหน่อย ฉันไม่ได้พักผ่อนมาตั้งแต่ปี สองพันห้า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือผู้หญิงคนนี้ไม่เกษียณ ฉันเพิ่งเริ่มต้น ขอบคุณ เจสซี่ สำหรับความรักและการสนับสนุนที่ไม่มีเงื่อนไขของคุณ และสุดท้าย รักคุณ P-Nation ตลอดไป